ครับ สวัสดีครับ จากร้าน OKK BIKE นะครับ วันนี้เรามาเปิดกล่องตัว Sram เอ็กซ์ เอส ที ที นะครับ ตัวนี้เป็นชุดของขาจานวัด ตัวเฟือง สิบสอง speed นะครับ ตัว ที ที ที่บ้านเราเข้ามาก็จะจานหน้าเป็นใบเดียวหลังจะเป็น สิบสอง นะครับ ก็จะมี ตีนผีนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัว bit box จะเป็นรุ่นสำหรับ สิบสอง จะมีสาย สี่ หัวนะครับ แล้วสายก็จะมี สี่ เส้นนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ให้มาเป็นบิดกับคลิปให้มาเลยนะครับ เป็นหัวจุกนมกับแบบยึดธรรมดา ตัวนี้จุกนมไว้ตรง aero bar แล้วส่วนคลิปสวิตช์ก็จะไว้ตรง base bar นะครับ มันจะมีแล้วก็กล่อง bit box มี charger มีแบตเตอรี่สำหรับตีนผีนะครับ แล้วก็ตัวพวกชุดสายเคเบิลเขาก็ยังติดให้มาอยู่นะครับ จริงๆก็ไม่ต้องใช้แล้วนะ เพราะว่ารุ่นใหม่เขาเป็นไฮดรอลิกหมดแล้ว แต่ว่าก็กล่องเขาก็ยังให้มาอยู่ กล่องก็มาสวยงามนะครับ แล้วก็ส่วนเบรกไฮดรอลิกเนี่ยมันมีแบบมียาวหน้าหลังนะครับ เพราะด้านหน้าก็จะมีอะแดปเตอร์เป็น post mount นะครับ หลังก็จะเป็น flat mount เป็นแบบเล็กอย่างนี้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นเบรกหน้า ส่วนเบรกหลังก็อยู่กล่องนู้น แล้วก็ส่วนนี้ขาจานนะครับ เป็นขาจาน Quarq จาก Sram นะครับ ก็เป็นใบ aero ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นสเปค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ห้าสิบ สามสี่ ส่วนเวลาการเปิดเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็จะเป็นฝาพลาสติกแบบนี้นะครับ ก็จะเห็น Quarq เลย แล้ววิธีการเปลี่ยนแล้วก็หมุนในการ calibrate ครั้งแรกเพื่อจะเปิดสวิตช์ถ่านนะครับ ก็ประมาณนี้ หมุนได้เลย หมุนมาปุ๊บก็จะเปิดมาเป็นกล่อง เปิดมาปุ๊บมันก็จะมี O-ring กันน้ำแล้วก็มีใส่แบตเตอรี่นะครับ สองศูนย์สองสาม นะครับ มาตรฐาน หาเปลี่ยนง่ายนะครับ เนี่ย เวลาจะเปิดแล้วก็เปิดเอาแผ่นออก แล้วก็ปิดเข้าไป เรายังไม่ยังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าเข้าไปใส่เปิดเอาเอง ก็ตัวนี้จะเป็นระบบกันน้ำซีลค่อนข้างจะงานเรียบร้อยแล้วก็แน่นด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้ มีลายของเขานะครับ เป็นสเปค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ห้าสิบ สามสี่ ตัว Spider เป็น aero ของ Quarq มันเขาทาง Quarq ก็ผลิตให้กับทาง Sram นะครับ แล้วก็วิธีการถอดของ Spider ก็ถอดใช้โดยใช้น็อตแปดตัวแบบนี้นะครับ ก็จะมีพวก serial ของ เอฟ ซี ซี กับ ไอ ซี เพื่อกำหนดค่าของคลื่นความถี่เขานะครับ แล้ว antenna คลื่น มีระบบบลูทูธ มีระบบต่างๆที่เขามีการรับรองจากทางอเมริกาเขานะครับ มีทั้งบลูทูธและแอนส่งสัญญาณได้ทั้งสองแบบนะครับ ระบบจานก็จะเป็น X-Sync นะครับ ที่เขาเขียนไว้ X-Sync ก็คือจานหน้าจะมีการเกี่ยวกันตกนะครับ ของขนาดของตัวโซ่เวลาขึ้นใบจานหรือมีการสวิงที่ตีนผีด้านหลังก็การหลุด เขาก็จะทำ X-Sync ไว้เพื่อจะป้องกันการโซ่หลุดจากจานหน้านะครับ สังเกตง่ายๆ ประมาณนี้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเฟือง สิบเอ็ด เป็น สิบ สามสาม นะครับ สเปคก็เป็นการใช้ขันเป็นโม เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับ นี่เขาจะเขียนว่า เอ็กซ์ ดี อาร์ only สเปคตัวนี้ก็จะเป็นของทาง SRAM นะครับ รหัส เอ็กซ์ จี หนึ่งสองเก้าศูนย์ เฟืองก็เบาดีนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปอีกทีแล้วก็ประมาณนี้ ก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับ จากร้าน OKK BIKE นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด SRAM เอ เอส ที ที สิบสอง Speed นะครับ ขอบพระคุณครับ